บ่ค่อยมี ฟังลำร้องเล่นฟังเล่นร้องลำทำเพลงเล่นเบิ่งกันนะ
อืม
เอาก่อนคือน้ำลูกน้อย หลายๆคนอาจสิมีชีวิตคือก่อนนี่ คอยฟังเบิ่งไอ้หนุ่มเมียเผลอ
หรือ
อย่าไปอย่าไป
ความ ทุกข์ใจทวีกุม
อืมคือเจียงดีวะ
ป่านลมพัดมรสุม มันลุมเรา ในใจพี่
อ๋อมันถามมาว่าทำไม
เมีย มาเอาลูกหนี
เออมันถามมาว่าทำไม
นี่ไปนำผัวไม่จอยตัวของข่อยได้หำหอน
ว่าหยังก็
ใจขึ้นน้ำอ่อนตอน
โอ้ ยังว่าว่าหยัง
ลูกชายพอสิไกลกัน ความผูกพันเคยแพงหักสิห่างกัน
ทำไม
ทำเบอร์ว่าได้
ในวันนี้
เออไง
ให้โชคดี
ก็มีอยู่ไม่กี่ดาว
เด้อลูกหลา
เดี๋ยวเมียด่า
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วจังกลับมา คืนบ้านถามเขาพอ แม่นเว้นกำยังนอ มา พัดพาพวกหมู่เจ้า ให้ไกลบ้านแม่นห่างกัน ในยามนี้
เออ ว่าเตยเนี่ย
ตอนขึ้นน้ำลูกหน่อยครับ เมียมาเอาลูกหนีจาก หัวอกผู้ชายก็ยังคิดน้ำลูกคือกะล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 าว
เยอะ
สำนี่แหละครับจำก็มา